ค่ะ สวัสดีนะคะมื้อนี้พามากินส้มตำ อันนี้แคบหมู ติดมันนิดหน่อย อันนี้เป็น ตำซั่ว ขนมเส้น
กล้องให้เบยยกขึ้นเข้าที่
นะคะ มาเด้อพี่น้อง ก็มาตามเดิม เพิ่มเติมคืองานเลื่อนออกไปอีก งานเลื่อนออกไปอีกถึงวันที่30มิถุนายน เป็นข่าวไล่ พร้อมกับข่าวดีเพราะได้อยู่กับครอบครัวด้วยค่ะมื้อนี้ก็มากินส้มตำอยู่ข้างหลังก็คือท่าน แม่ ปอประคาม แม่ยกมือใส่กล่องนะแม่
บอกครับ
ปอประคามแม่ปอประคามเด้อมื้อนี้ ก็บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ยอดกฐินริมรั้วเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ แคบหมู มาเด้อพี่น้อง
จังหวัดโอลิมปิก
ที่รักและเคารพ มือเด้อใส่มือกินจังแซ่บ
ใครมีบัตรคนจนเตรียม เฮคางแตกครบทุกคนบอกว่า อันนี้เสื้อถือได้ เพราะว่า
มันเป็นยังไงรถคนจน นี่เอ็นอ่อน
เข้ามาอ๋อ มา
ไม่ได้ทานบทก็แล้วเอิญ
โอเคอย่าอะไรก็ไปก่อน เดี๋ยวเลย
ตำเองนะบ่ซื้อ
สั่งมากินเท่านี้
แซ่บๆน้ำกันเด้อตำเองตำเอง
ขอบคุณค่ะ มันก็น่ากินแซ่บเลย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยตำ
เอ้ยอะไร
ข้าวเที่ยง
เอาละนี่คือบ๊อบปิดป้าเหรอไอ้ ลืม
โคโรนาโควิด เลื่อนไปอีกเดือนหนึ่ง
เยอะอะไร
ตราบใดที่โลกยังบ่ทันได้หยุด บริษัทก็เปิดไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะเราจะรอบริษัทเปิด
มึงอีเดียร้อนไหนก็เราเดียวได้ใจ
เขาเอาวิดีโอ มันเป็นยังเขาอัดวิดีโออยู่เว้าซิ
นี่แม่เอาไม้เลยเอาไม้เลยแม่
อัน พี่น้องเพิ่นว่าเดือดร้อนหยังวันอยู่ไปค่ะค่ะอยู่ไปค่ะอยู่ไปตามสภาพ
อ่านวิดีโออยู่
โอ้ยแมว
ขอบคุณประกันสังคมนะคะที่ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
ขอบคุณเยียวยาเกษตรขอบคุณเยียวยา
ฮะ
ผู้โดนผลกระทบ
อุ้ยมันมีอุ้ยใครปูอ่ะ
ไม่เขาจะตาย
แซ่บแซ่บยังเลย
ใครปู มือเอามา
อ่ะ
น้ำพูดได้ไหม
ทำแม่
น้ำแม่เลย
ส้มตำแซ่บทักตรงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแมวก่อน แมว
นี่มีปูให้คุณเนาะ
ชีวิตบ้านบ้าน
เอ้า แห้วเลย ลืมไป
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อากาศก็ร้อนส้มตำกับเผ็ด
เนี่ยกิ่งอันนี้อันใหญ่กับอันน้อย
อ้วนคักเลยค่ะตั้งแต่หยุดงานมานี่อ้วนยังคักเลย
กิ่ง แค่อันน้อย
สบัด
990แค่น้อยอันนึง
ตอนนี้เราซอยเหลือเจ้าของไปก่อนเด้อค่ะเด้อ
ตอนนี้
มีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือเด้อ บ้านนอกเฮาบ่เท่าใดหรอกค่ะบ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินหลายปานใด น้ำไฟก็บ่ได้เสีย
แม่นั้นติ
โอ้เสียแต่ค่าน้ำค่าไฟบ่ได้เสีย
เรียบร้อย
ตึกห้า
ปิดแซงจังเนาะ สีเหลืองติ
ไม่เคยเยีย
สำหรับวันนี้ไม่มีอย่างหลายฝากกดติดตามกดแชร์
ข้างหลัง
กดไลค์นะคะกดไลค์
อีกหน่อยสิ
กดกระดิ่ง ช่องกิ่งบ้านนาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ
อย่าที่ที นิดเดียวเองไม่ได้ โอ้โหนิดเดียว มันลง